เปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับ Ford Duratorq 2005 ชุดที่เราจะเปลี่ยนก็จะมีไฟวินนะครับของ LUK 2 ชั้นนะครับ แผ่นหวี LUK OEM นะครับ ลูกปืนกดคลัตช์แล้วก็น้ำมันคลัตช์นะครับ ปั๊มคลัตช์บนล่างนะครับ เพราะว่าลูกค้ามีอาการคลัตช์จม เดี๋ยวเราตรวจสอบก่อนว่ารั่วในตัวบนหรือตัวล่างครับ อันนี้นะครับจะเป็นแผ่นคลัตช์ ขนาด 10 นิ้วนะครับของ LUK แล้วก็หวีกดนะครับ 10 นิ้วของ LUK เหมือนกันครับนี่นะครับจะเป็นไฟวิน 2 ชั้นนะครับ แกะออกมาแล้วของ LUK นะครับ ของใหม่นะ ไส้ในจะเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นลูกปืนกดคลัตช์นะครับ ของ LUK เหมือนกันปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ ก็จะเป็นของ TRW นะครับ ใช้ได้อันนี้เดี๋ยวแต่งบประมาณนะครับ ปั๊มคลัตช์บนนะครับ ก็มีแท้นะครับ หรือยี่ห้อต่างๆ แล้วแต่เลย แต่เราจะเลือกใช้เป็นตัวไอซินนะครับ ตัวนี้เพราะว่า เราใช้มาแล้วโอเคนะครับ ราคาไม่แพงใช้งานได้นะ อันนี้ยกตรวจดูนะครับ ก็จะเห็นมีน้ำมัน ออกมาบริเวณหัวหมูนะครับ แล้วก็ก้ามปู เดี๋ยวเราทำการรื้อตรวจสอบครับรื้อลงมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ารูไฟวินเหลื่อมแล้ว อย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรารื้อออกนะครับ หัวหมูเกียร์นะครับ โอ้โหเขม่าเยอะมาก เดี๋ยวต้องทำความสะอาดนะครับล้างให้สะอาดเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับทำความสะอาดหัวหมูเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งชุดก้ามปูลูกปืนนะครับ แล้วก็ทำจาระบีใหม่หมดนะครับ ชุดคลัตช์นะครับที่ทำการรื้อออกมาแผ่นคลัตช์ก็บางจนจะหมดแล้วนะครับ หวีต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไฟวินนะครับ รุ่นนี้เป็น 2 ชั้นรูมันจะเหลื่อมนะครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นไฟวินใหม่เนี่ยรูจะตรงเลยนะครับ ความหลวมมันก็จะทำให้เกิดอาการสั่นเล็กน้อยครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คซีลนะครับ ว่ามีรั่วไหม อันนี้ไม่มีนะ เราก็ทำการประกอบไฟวินกลับเหมือนเดิมครับ ไฟวิน 2 ชั้นนะครับ ใหม่ ใส่เรียบร้อยนะครับ รูจะตรงแบบนี้เลยนะทำการติดตั้งชุดคลัตช์เรียบร้อยนะครับ ไฟวิน 2 ชั้น แผ่นคลัตช์หวีกด อันนี้จะเป็นปั๊มคลัตช์บนกับล่างที่เราทำการถอดออกมานะครับ ตัวบนเนี่ยจะมีคราบน้ำมันออกมานะครับ ก็สันนิษฐานนะครับว่ารั่วแน่นอนนะ ตอนนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนปั๊มคลัตช์บนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ เป็นลูกใหม่เลยแบบนี้นะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดหัวหมูนะครับ จะเห็นว่าไม่มีรอยเยิ้มนะ ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะตั้งขาคลัตช์นะครับ แล้วก็เอารถไปลองกัน สรุปเปลี่ยนไปตามเซตที่เราแจ้งเลยนะครับ แผ่นหวีไฟวินนะครับ ลูกปืน แล้วก็พวกชุดปั๊มคลัตช์นะครับ ไล่น้ำมันคลัตช์ใหม่ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับ 2.5 นะครับ โฉม 2006 ขึ้นไปตัว Duratorq นะครับ สนใจก็สามารถมาเปลี่ยนคลัตช์ที่เราได้เลยนะครับ JRC ครับ ขอบคุณครับ